ชาติวันนี้วันที่ สิบสี่ เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกไม่ควรที่จะมองดูที่ร่างกายของใคร พิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงญาณและอย่าได้มองดูที่ร่างกายของใคร คำถามของประเด็นพิเศษใด ที่ลูกบรามินแต่ละคนนั้นควรจะใส่ใจพิเศษ คำตอบการศึกษานี้และก็คุณธรรมที่สูงส่ง ขณะที่ลูกบางคนนั้นไม่ได้มีความโกรธแม้แต่น้อยนิด อีกคนหนึ่งมีความโกรธอย่างมากมายที่พวกเขาต่อสู้กันอย่างมากมาย ลูกลูกควรจะห่วงใยเกี่ยวกับการซึมซับคุณธรรมที่สูงส่งและมาเป็นเทพ อย่าได้พูดอย่างโกรธโกรธกับใคร บาบาพูดว่าลูกๆลูกผู้ที่มีความโกรธอยู่กับพวกเขาเป็นเหมือนกับเจ้าและนายของวิญญาณปีศาจร้าย ลูกจะต้องไม่พูดกับใครผู้ที่มีวิญญาณปีศาจร้ายเช่นนั้น สาระของคุณธรรมจุดแรก ให้ตรึกตรองความรู้นี้และคงอยู่อย่างมีความสุขเหนือสัมผัส อย่าได้พูดกับใครในหนทางที่หยาบหยาบให้ออกมาห่างจากไกลๆผู้ที่พูดกับลูกในความโกรธ จุดที่สองเพื่อที่จะมาเป็นทายาทของพระเจ้า อันดับแรกจงทำท่านให้เป็นทายาทของลูก จงมาเป็นผู้ที่รู้คิดแล้วจบสิ้นการติดยึดทั้งหมดของลูก โดยการให้ทุกสิ่งที่เป็นของลูกกับพ่อ ให้มีความเมตตาต่อตัวลูกเอง พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นเทวดานางฟ้าอแวกเหมือนกับพ่อ ด้วยการให้สกาชกับดวงญาณทั้งหลายในขณะที่อยู่ในสภาพที่สูงสุดของลูก และมาเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวาง ให้พิจารณาตัวลูกเองว่าเป็นดวงญาณที่ไร้ตัวตนตลอดเวลา และในขณะที่เดินและเคลื่อนไหวไปทั่ว และแสดงการกระทำ ให้พิจารณาตัวลูกเอง เป็นเทวดานางฟ้าอแวก แล้วลูกนั้นก็จะโบยบินอยู่ข้างบนได้อย่างต่อเนื่อง เทวดานางฟ้าคือคนผู้ที่อยู่ในสภาพที่อยู่สูงสุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในโลกทางกายของเขา จงเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวาง แล้วเฝ้าดูบทบาทของทุกๆคนอย่างต่อเนื่อง และก็ให้สกาชกับพวกเขาอยู่เรื่อยๆ ลูกไม่สามารถให้สกาชได้โดยการลงมาจากที่นั่งของลูก ให้คงอยู่อย่างมั่นคงในสภาพที่สูงสุดของลูก แล้วด้วยการช่วยเหลือในทัศนคติและดิสติของลูก จงให้สกาดของการให้ประโยชน์ ไม่ใช่ในสภาวะของจิตใจที่เจือปน เพียงเท่านี้ลูกก็จะสามารถคงอยู่อย่างปลอดภัย อยู่ในบรรยากาศชนิดต่างๆได้ แล้วก็ได้รับพรของการมาเป็นเทวดานางฟ้าอแวกเหมือนกับพ่อ คติพจน์ด้วยพลังของการจดจำให้เปลี่ยนแปลงความทุกข์ให้เป็นความสุขและความไม่สงบนั้นให้เป็นความสงบ อัจฉะ โอมชานติ